ท่าน ที่เคารพ กระผมนายวัชระ เพชรทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานครับ ผมได้ขอปรับลดในมาตราที่17กระทรวงไทยไว้ ผมมีประเด็นต้องอภิปรายคาบเกี่ยวกับมาตราที่19กระทรวงยุติธรรม ผมจึงกราบเรียนท่านประธานขออนุญาตหารือว่าเพื่อเป็นการ เคารพเพื่อนสมาชิกและเคารพพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศที่ติดตามการถ่ายทอด การพิจารณางบประมาณผมจะหารือท่านประธานว่าผมจะ ไม่อภิปรายตรงนี้เพื่อที่จะขอท่านประธานไปอภิปรายในมาตราที่18กระทรวงยุติธรรมและขออนุญาตอภิปรายคาบเกี่ยวบางเรื่องเกี่ยวกับกระทรวงมหาดไทยในการอภิปรายคราวหน้า สมาชิกได้กลับไปลงพื้นที่และ พี่น้องประชาชนก็จะได้กลับไปดูรายการปกติต่อไป ท่านประธานเห็นควรประการใดครับ
เอาเวลาที่จะอภิปรายในมาตรา 18 กระทรวงยุติธรรมก็ของมหาดไทยก็อย่าไปนั้นมากนะครับ เพราะเราได้พิจารณาไปแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
นิดหน่อยครับเกี่ยวกับการสารเสวนาเท่านั้นเองครับ
ครับขอบคุณมากครับเชิญ